สวัสดีครับ วันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ ป .สาม วันนี้นะครับ คาบนี้เราจะมาเรียนต่อจากคาบที่แล้ว คาบที่แล้วนะครับเป็นการอ่าน ตารางทางเดียวนะครับ คาบนี้ก็จะมาฝึกเขียนบ้างนะครับว่าเราจะเขียนตารางทางเดียวได้ยังไงนะครับอ่าหลังจากที่เราอ่านตารางทางเดียวเป็นแล้วนะครับ เราก็จะมาฝึกเขียนตารางทางเดียวกัน โดยเมื่อนักเรียนนะครับได้ข้อมูลมาแล้ว นักเรียนรวบรวมข้อมูลมาสมมุติว่า ครูให้นักเรียนไปสอบถามเพื่อนๆว่า เดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีใดบ้าง ก็ได้ข้อมูลมา เป็นข้อมูลสมมุติตามนี้นะครับอ่ามีเพื่อนมาด้วยรถยนต์นะครับ นักเรียนก็ขีดว่ามีกี่คนนะครับ ถ้าขีดเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเท่าไหร่ครับ กลุ่มหนึ่งก็จะมี ห้า ขีดใช่ไหมครับ ก็คือ ห้า คนเนาะนะครับห้า สิบ สิบห้า สิบห้า แล้วบวกอีก สาม เป็น สิบแปด เห็นไหมครับ การขีดเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละ ห้า แบบนี้มันทำให้เรานับง่ายนะครับ คราวนี้ก็สำรวจเลยครับว่ามีเดินทางมาแบบไหนบ้าง รถยนต์เนี่ยนะครับ สิบแปด คน รถประจำทาง สิบเอ็ด คน รถโรงเรียน สิบสาม คนนะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์อีก แปด คนได้ข้อมูลมาแบบนี้ไปสำรวจมาแล้ว วิเคราะห์แบ่งกลุ่มข้อมูลอะไรเรียบร้อยนะครับ คราวนี้นักเรียนจะเอาข้อมูลมาเขียนให้เป็นตารางทางเดียวได้ยังไงครับ นักเรียนก็ต้องสร้างตารางทางเดียวขึ้นมาใช่ไหม ส่วนประกอบสำคัญของตารางทางเดียวนะครับ มีอยู่ สาม ส่วนหลักๆด้วยกันครับ ส่วนแรกคือหัวตารางนะครับ ส่วนที่สองก็คือตัวตารางครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คืออาจจะมีคำอธิบายด้านล่างอ่านะครับ เห็นไหมครับ เราเอาข้อมูลมาเขียนตารางทางเดียวได้แบบนี้เลยครับ ตามตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่หัวตารางหรือใส่ชื่อตารางครับว่าจำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นชื่อข้อมูลที่เราได้มาแล้วเอามาเขียนตารางทางเดียวว่าเป็นข้อมูลของอะไรนะครับ แล้วก็มีหัวตารางครับ หัวตารางก็คือ ข้อมูลที่เราจะลงว่าเป็นข้อมูลชนิดไหน มีลักษณะข้อมูลยังไง อธิบายสั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเดินทางใช่ไหมครับ รถยนต์รถประจำทางอะไรนี่คือวิธีการเดินทางเราก็ใส่หัวข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็จำนวนคนนะก็เป็นหัวตารางที่อีก หนึ่งแถวหนึ่งคอลัมน์นะครับหนึ่งสดมอ่านะครับ คราวนี้ นะครับเราก็ลงข้อมูลครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากรถยนต์นะครับ นักเรียนก็ลงรถยนต์ใส่เข้าไปรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จำนวนคนที่เดินทางด้วยรถยนต์เท่าไหร่หลังจากรวบรวมมาแล้ว เราจำแนกข้อมูลแล้วว่ามีคนที่มาด้วยรถยนต์สิบแปดคนนักเรียนก็ลงไปสิบแปดคนนะครับก็ลงข้อมูลอย่างนี้จนครบทุกข้อมูลที่นักเรียนมีนะครับรถประจำทางสิบเอ็ดคนนะครับก็ลงไปนะครับครูลงมาให้ดูเรียบร้อยเป็นตัวอย่างอย่างนี้นะอ่านะครับพอเราลงครบแล้วนะครับรถยนต์รถประจำทางรถโรงเรียนแล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับนักเรียนก็รวมข้อมูลด้วยนะครับรวมข้อมูลในแถวสุดท้ายอ่านะครับ พอเราลงข้อมูลนะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็รวมว่าข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเนี่ยนะครับรวมได้เท่าไหร่ลงเป็นช่องรวมนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ตรวจสอบว่าเราลงข้อมูลครบไหมอ่าเราลงข้อมูลครบหรือเปล่าสมมุติเราถามเพื่อนมาเพื่อนถามมาทั้งหมดห้าสิบคนนะครับพอเราลงข้อมูลเสร็จปุ๊บเรานับช่องรวมได้ห้าสิบแสดงว่าเราลงข้อมูลครบแน่ๆอ่านะครับก็จะลดความผิดพลาดของการบันทึกข้อมูลลงไปได้เยอะทีเดียวนะครับ โอเคลองมาฝึกกันจริงๆดีกว่าเนาะนะครับลองดูครับว่า นอกจากข้อมูลที่เราไปสำรวจมาเองนะครับเราสามารถเอาข้อมูลอื่นๆมาบันทึกเป็นตารางทางเดียวได้ด้วยนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับเป็นอะไรเอ่ยจำได้ไหมคาบก่อนนู้นนะครับนักเรียนได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ ตารางแผนภูมิรูปภาพอ่านะครับนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพนะครับแผนภูมิรูปภาพก็จะบอกข้อมูลนะครับบอกชนิดของข้อมูลแล้วก็จำนวนข้อมูลนั้นๆว่ามีข้อมูลเป็นเท่าไหร่อ่า แผนภูมิรูปภาพมีส่วนประกอบสามส่วนใช่ไหมครับมีหัวนะครับหรือชื่อนะครับชื่อของแผนภูมิรูปภาพนะครับแล้วก็มีตัวแผนภูมิรูปภาพแล้วก็มีคำอธิบายนะครับ คราวนี้ ถ้าให้เอาแผนภูมิรูปภาพนี้ไปเขียนเป็นตารางทางเดียวนะครับถ่ายทอดข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพให้เป็นตารางทางเดียวครับ นักเรียนก็เหมือนเดิมเลยนักเรียนก็ต้องเขียนชื่อตารางก่อนนะครับ แผนภูมินี้นะครับชื่อว่าอะไรนะครับเราก็ตารางก็สามารถใช้ชื่อเดียวกันได้เลยเพียงแต่ว่าเดิมเราใช้คำว่าแผนภูมิรูปภาพแสดงเราก็เปลี่ยนจากคำว่าแผนภูมิเป็นตารางทางเดียวหรือตารางแสดงเฉยๆก็ได้ไม่ต้องบอกว่าทางเดียวก็ได้นะครับอ่าเราก็บอกเลยนะครับเป็นตารางแสดงจำนวนนักเรียนป .สาม ที่ชอบเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วเราก็สร้างตารางขึ้นมาตารางก็ต้องมีหัวตารางครับว่าข้อมูลมีชนิดข้อมูลอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีข้อมูลอะไรบ้างลักษณะข้อมูลเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นชนิดของสัตว์นะครับที่คนชอบเลี้ยงนะครับแล้วก็จำนวนนักเรียนนะครับจำนวนนักเรียนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิดนะครับเราก็ใส่หัวตารางนะครับแล้วก็ใส่ชนิดสัตว์ลงไปนะครับจากนั้นก็ใส่จำนวนนักเรียนตามข้อมูลที่ได้ลงไปนะครับแมวนะครับมีนักเรียนชอบแมวกี่คนเอ่ยนักเรียนก็จำแผนภูมิรูปภาพได้เนาะทวนนิดนึงนะครับแผนภูมิรูปภาพก็นับรูปภาพเลยครับว่ามีรูปกี่รูปในแต่ละข้อมูลแมวนี่มีเท่าไหร่ครับสาม สี่ ห้า หก หกรูปนะครับรูปหนึ่งเนี่ยเขากำหนดให้เห็นไหมครับตรงคำอธิบายกำหนดให้หนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสามคนนะครับมีหกรูปก็เอาหกคูณสามนะครับแมวเนี่ยก็เอาหกคูณสามได้เลยนะครับ หกคูณสามได้สิบแปดเนาะครูทดตรงนี้นะครับแมวก็คือจำนวนคนที่ชอบแมวหกคูณสามได้สิบแปดนักเรียนก็เอาไปลงในตารางครับสิบแปด อ่าก็เช็คอย่างนี้กับทุกข้อมูลครับสุนัขอย่างนี้ครับ สุนัข สุนัขมีคนชอบสุนัขเนี่ยเป็นรูปภาพ กลุ่มนี้ก็ห้ารูปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะดูง่ายถ้าเราเขียนแบ่งเป็นกลุ่มๆนะนะครับกลุ่มละห้านะครับหก เจ็ด แปดก็จะนับง่ายครับแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่นักเรียนก็ลงเลยครับยี่สิบสี่ อ่าถ้าเลขมันง่ายๆนักเรียนคิดในใจได้นักเรียนสามารถคิดในใจได้เลยไม่ต้องทดก็ได้นะครับอย่างกระต่ายเนี่ยมีสี่รูปเห็นไหมครับสี่ สาม สิบสองนักเรียนคิดในใจได้นักเรียนก็สามารถเขียนได้เลยนะครับถ้าเลขยากนักเรียนก็ออกไปทดได้ปลาทองมีห้ารูปห้า สาม สิบห้านะครับนกมีสามรูปสาม สามเป็นเก้านะครับนักเรียนก็บันทึกออกมานะครับเขียนเป็นตารางออกมาเสร็จแล้วก็อย่าลืมครับรวมด้วยว่าข้อมูลทั้งหมดมีเท่าไหร่ก็ทั้งหมดนี้รวมกันนะครับเอาทั้งหมดนี้รวมกันทดนิดนึงครับสิบแปดบวกยี่สิบสี่ก่อนนะครับได้สองได้สี่สิบสองนะครับจากนั้นเอาสี่สิบสองไปบวกสิบสอง ได้ ห้าสิบสี่นะครับเอาห้าสิบสี่บวกสิบห้า ได้หกสิบเก้านะครับแล้วก็สุดท้ายครับหกสิบเก้าบวกเก้า นะครับได้เจ็ดสิบแปดแสดงว่าข้อมูลรวมทั้งหมด เจ็ดสิบแปดคน นะครับ เราก็สามารถไปทดข้างนอกได้แล้วเอามาบันทึกลงตารางเรานะครับเราก็จะได้ตารางทางเดียวที่สมบูรณ์แล้วนะครับมีชื่อตารางมีหัวตารางแล้วก็มีข้อมูลในตาราง นะครับ เห็นไหมครับก็จะได้ตารางทางเดียวออกมาสวยงามแบบนี้นะครับส่วนที่เราทดเราก็ไม่ต้องบันทึกลงในกระดาษก็ได้นะครับไปไปทดในกระดาษทดข้างนอกก็ได้อ่า นะครับ คราวนี้นะครับลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ให้เขียนตารางทางเดียวแสดงข้อมูลที่กำหนดให้ต่อไปนี้อ่าตัวอย่างนี้อยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.สาม ของอักษรนะครับนักเรียนนักเรียนลองดูนะครับว่าเราจะเขียนตารางทางเดียวจากข้อมูลได้เหมือนกันไหมนะครับข้อมูลนี้ก็คือข้อมูลของคุณครูคนหนึ่งนะครับเก็บสถิติการมาสายของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับได้ข้อมูลดังนี้อ่าเก็บข้อมูลมาหนึ่งสัปดาห์นะครับจันทร์ถึงศุกร์ มีคนมาสายกี่คนก็บันทึกนะครับในแต่ละวันนะครับ ให้เอาข้อมูลนี้ไปเขียนตารางทางเดียวครับ อ่าเราก็สร้างตารางขึ้นมานะครับสร้างตารางขึ้นมาแล้วก็ใส่ชื่อตารางเนาะนะครับเราไม่จำเป็นต้องเขียนคำว่าตารางก็ได้นะครับก็เขียนเลยว่าตารางนี้แสดงอะไรก็เขียนจำนวนนักเรียนที่มาสายในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเขียนได้เลยนะครับสามารถเขียนตรงนี้ขึ้นมาได้เลย นะครับ จากนั้นครับก็ใส่ข้อมูลลงไป หัวตารางครับก็มีเห็นไหมครับข้อมูลที่เป็นวันใช่ไหมเราก็เขียนคำว่าวันตรงหัวตารางอ่านะครับ แล้วตรงนี้เป็นจำนวนนักเรียนเราก็เขียนคำว่าจำนวนนักเรียนไว้ที่หัวตารางว่าเราจะบันทึกจำนวนนักเรียนด้วยนะครับเราก็ใส่วันเข้าไปครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับใส่วันเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เขียนวันเสร็จปุ๊บนะครับนักเรียนก็มาเขียนข้อมูลลงไปนะครับนักเรียนก็มาเขียนข้อมูลลงไปครับ วันจันทร์มีกี่คนครับ วันจันทร์มีกี่คนเอ่ยนะครับดูนะวันจันทร์นะครับมีห้าสิบ สิบห้า สิบห้าคนพอดีนักเรียนก็บันทึกเลยครับ สิบห้าคนนะครับอังคารอังคารมีห้าสิบแล้วก็สองเป็นสิบสองคนวันพุธห้ากับห้าเป็นสิบคนนะครับพฤหัสห้าสิบ สิบห้า สิบห้าบวกอีกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ วันศุกร์ห้ากับสี่เป็นเก้าครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นอย่าลืมอะไรครับอย่าลืมรวมข้อมูลทั้งหมดเนาะนะครับ อันนี้เลขอาจจะง่ายนะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามใส่สามทดสองถ้าเราเขียนตรงกันเราสามารถบวกได้เลยก็ได้เลขไม่ได้เยอะเกินไปก็บวกไม่ยากนะครับ อ่าแต่ระวังนะครับตรงทดไม่ต้องเขียนลงไปให้เขาดูก็ได้นะครับ เราเขียนแค่ เลขรวมนะครับเมื่อกี้บวกกันได้ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ด บวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสามใส่สามทดสองขุดทดไปตรงนี้นะครับหลักสิบมีหนึ่ง สี่ตัวก็ได้สี่สิบบวกอีกสองเป็นหกสิบคำตอบคือหกสิบสามอ่านะครับ เราก็ได้ข้อมูลเรียบร้อยนะครับเราก็ลงตารางเนี้ยตารางก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับมีชื่อมีหัวตารางแล้วก็มีข้อมูลเรียบร้อยนะครับอยากให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับฝึกทำในหนังสือเรียนของอักษรดูนะครับเหมือนกันกับที่ครูทำหรือเปล่านะครับลองดูนะครับ อ่าได้แบบนี้นะครับนักเรียนอาจจะต้องทำในสมุดก็ได้นะครับถ้าที่ไม่พออ่านักเรียนคนไหนคิดว่าที่ไม่พอนักเรียนทำในสมุดได้นะนะครับดูตัวอย่างถัดไปครับ ตัวอย่างนี้ให้เขียนตารางจากข้อมูลที่กำหนดให้ครับบอกว่า ข้อนี้มีนักเรียนจำนวนชั้นป .สาม ที่เข้าค่ายประเภทต่างๆในช่วงปิดภาคเรียนอ่าปิดเทอมเราไปเที่ยวไหนกันครับนอกจากไปเที่ยวแล้วมักจะมีกิจกรรมเข้าค่ายต่างๆใช่ไหมเราสามารถไปค่ายเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมพัฒนาความรู้ได้ในช่วงปิดเทอมเนาะนอกจากจะไปเที่ยวแล้วก็ได้ไปค่ายด้วยนะครับโอเค ก็มีการบันทึกมาครับว่าป .สาม นะครับปิดเทอมที่ผ่านมาไปค่ายอะไรกันบ้างเนาะนะครับมีค่ายผจญภัยมีค่ายอาสาสมัครค่ายวิทยาศาสตร์ค่ายภาษาอังกฤษแล้วก็ค่ายประดิษฐ์หุ่นยนต์แล้วด้านขวาก็เป็นจำนวนคนที่บันทึกมาเป็นขีดให้แล้วนะครับเป็นจำนวนคนที่บันทึกมาเป็นขีดให้แล้วในแต่ละค่ายอ่า เราก็นำไปเขียนเป็นตารางครับเราก็นำไปเขียนเป็นตารางสร้างตารางขึ้นมานะครับก็จะมี แนวตั้งอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าคอลัมน์หรือเรียกว่าหลักก็ได้นะครับภาษาไทยเรียกว่าหลักถูกไหมนะครับถ้าเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยเราเรียกว่าแถวเนาะนะครับอันนี้ก็ เป็นชื่อเรียกของลักษณะการเรียกว่าถ้าเป็นแนวตั้งเราเรียกอะไรที่เป็นแนวตั้งเราเรียกว่าหลักนะครับถ้าเรียกอะไรที่เป็นแนวนอนนะครับเราจะเรียกว่าแถวนะครับคราวนี้นะครับข้อมูลของตารางทางเดียวเนี่ยเหมือนที่เราทำมาก็คือจะมีอยู่สองหลักเสมอนะครับหลักด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวชื่อข้อมูลหลักด้านหลังเป็นจำนวนของในแต่ละข้อมูลใช่ไหมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นชื่อค่ายเนาะนะครับประเภทของค่ายก็ได้นะครับหรือนักเรียนจะเขียนสั้นๆว่าค่ายเฉยๆก็ได้นะครับเราก็รู้แล้วว่ามันคือต้องลงคำว่าค่ายอะไร นะครับด้านหลังก็คือจำนวนนักเรียนใช่ไหม นะครับจำนวนนักเรียนอ่ะที่ไปค่าย จำนวนนักเรียนเป็นคนก็วงเล็บด้วยนะครับว่าเป็นคนเนาะนะครับอ่านับเป็นกี่คนกี่คนข้างบนก็ต้องใส่หัวด้วยนะนะครับใส่ชื่อตารางด้วยนะครับว่าตารางนี้เป็นตารางข้อมูลของอะไรนะครับก็จะเหมือนกันกับชื่อข้อมูลเลยนั่นคือจำนวนนักเรียนชั้นป .สาม ที่เข้าค่ายประเภทต่างๆในช่วงปิดภาคเรียนนั่นเองอ่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ชื่อตารางจำนวนนักเรียนชั้นป .สาม ที่เข้าค่ายประเภทต่างๆในช่วงปิดภาคเรียนนะครับใส่คำว่าค่ายใส่จำนวนนักเรียนใส่คนเข้าไปนะครับตรงช่องค่ายนักเรียนก็เติมชื่อค่ายต่างๆลงไปตามข้อมูลที่มีนะครับค่ายผจญภัยค่ายอาสาสมัครค่ายวิทยาศาสตร์เติมลงมาในช่องของ อ่าในแนวตั้งนะครับของคำว่าค่ายนะนะครับ มีค่ายผจญภัยเติมมาเสร็จปุ๊บนะครับอย่าลืมว่าแถวสุดท้ายต้องมีช่องอะไรด้วย ช่องรวมด้วยนะครับในตารางเนี่ยนะครับควรมีช่องรวมด้วยนะ คราวนี้นะครับนักเรียนก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ค่ายผจญภัยนะครับมีนักเรียนไปกี่คนนักเรียนก็นับเลยครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วอีกสองครับเป็นยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ด นะครับค่ายอาสาสมัครเท่าไหร่ครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม ค่ายวิทยาศาสตร์ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้าคนค่ายภาษาอังกฤษครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบสี่คนนะครับแล้วก็ค่ายประดิษฐ์หุ่นยนต์ครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคน เห็นไหมครับมันจะนับง่ายนะครับเวลาที่เราบันทึกข้อมูลจำตอนที่เราบันทึกข้อมูลได้ไหมนะครับตอนที่เราบันทึกข้อมูลแล้วเราบันทึกเป็นขีดเป็นขีดเป็นขีดพอครบห้าขีดเราจะขีดเส้นทะแยงมุมเสมอเวลาเราข้อมูลมาใช้เห็นไหมครับมันง่ายในการเอาข้อมูลไปใช้เพราะมันนับง่ายมันนับทีละห้าเหมือนเรานับแม่ห้ามันนับง่ายใช่ไหมนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็บันทึกข้อมูลลงมาในตารางนะครับจากนั้นอย่าลืมช่องรวมนะครับนักเรียนรวมข้อมูลด้วยนะครับอ่ะครูรวมนะครับหลักหน่วยมีเจ็ดบวกสามได้สิบละ ห้าบวกสี่เป็นเก้าบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบ สอง สิบเป็นยี่สิบพอดีนะครับนักเรียนก็ได้ยี่สิบก็ใส่ศูนย์ทดสองไว้ นะครับครูมาทดข้างนอกเพราะว่าไม่อยากให้ตารางมันเลอะอย่างอื่นอยากให้ตารางมีแค่ข้อมูลก็ได้เหมือนกันนะครับข้างหน้าก็บวกกันครับสองบวกสองเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ด บวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะข้างหน้าได้สิบสามตัวทดอีกสองเป็นสิบห้า นะครับก็แสดงว่ารวมได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับนักเรียนจะรวมยังไงก็ได้นะครับรวมให้ครบหรือจะไปบวกทีละคู่ทีละตัวทีละจำนวนก็ได้เอาตามที่นักเรียนถนัดนะครับนักเรียนก็รวมให้ครบ สำหรับบทนี้นะครับครูก็ฝากไว้ว่านักเรียนก็ไปฝึกนะครับเราจะได้ฝึกอะไรบ้างครับฝึกบันทึกข้อมูล จำแนกข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเราก็อ่านเขียนนะครับ แผนภูมิรูปภาพสุดท้ายก็อ่านเขียนการบันทึกเป็นตารางทางเดียวนะครับก็คือจบบทนี้แล้วนะครับนักเรียนสามารถฝึกเพิ่มเติมได้ทั้งจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.สาม ของอักษรแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเรื่องนี้คาบหน้าเราจะขึ้นเรื่องต่อไปไว้มาดูกันครับว่าคาบหน้าจะขึ้นเรื่องอะไรสำหรับคาบนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education